เอายัง โอเค
สวัสดีครับ อยู่กับเราในช่อง Family SRITHAPTHAI ครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรครับนี่
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ปุ้ยมีเสื้อผ้ามาฝากน้องๆค่ะ
ว้าว ของใครจะได้ชิ้นไหนเนาะเสื้อผ้าอยู่ไหน
เอาเริ่มจากตัวเล็กก่อน เริ่มจากน้องคิมออมก่อนนะคะ
อ้าว
เร็วๆค่ะ
ได้เลยครับ
เอาไปค่ะ
ต่อเลย
เอา
สวัสดีก่อนค่ะสวัสดีก่อนค่ะ
รอรับเลย ครับผม
เดี๋ยวอันนี้ของคิมออมนะคะ
คิมอรับไปเลย
นี่ค่ะ
ว้าว
พรุ่งนี้ใส่สวยๆเลยวันสงกรานต์นะคะ
ครับผม
ต่อไปเป็นของน้องฟิล์ม
ไปเลยน้องฟิล์ม
คนสวยของที่นี่จะได้เยอะสุดนะขอบคุณค่ะคนเดียวของน้องฟิล์มคนเดียวเลย
โอ้ยคนเดียววะนี่ โอ้แบ่งคุณพ่อใส่ด้วยวะ
เอาไปเลย
ต่อไปเรียงมาปาล์ม
ปาล์ม ปาล์มมารับเลย
ปาล์มนะ นี่ครับ ขอบคุณค่ะ
อ้าว
ฟูจิ มา อันนี้ของฟูจิ
ใส่ไปงานพรุ่งนี้เลย
โอ้ยหล่อคักเลยนี่ของฟูจิแล้วก็ของน้องโอม
ว้าว
แก๊งหัวกะโหลกนี่ของโอมโอเค
แกงหัวกะโหลกเอา นี่ก็เป็น
น้ำใจเล็กๆน้อยๆนะคะ
เสื้อผ้า จาก พี่ปุ้ยนะครับพี่ปุ้ยฮอลแลนด์
เดี๋ยวให้คิมออมใส่โชว์สักชุดชิ ไหนเอาสีชมพูดีกว่าเนาะเดี๋ยวไหนเปลี่ยนให้ FC ดูหน่อยเร็ว
โอ้ยแพนด้าก็อยากได้ของเขา
ไปเปลี่ยนห้องโอ้ยเอาตัวนี้มันร้อนอันนี้นี่เอาชุดนี้ดีกว่าสีนี้ดีกว่าไปเปลี่ยนกับคุณแม่แล้ว
ใส่ชุดนอนบ่
อาบน้ำไปด้วยนะ
แพนด้า
แพนด้าไปยุ่งอะไรนั่น
ไปเร็ว มานี่มาใส่เลยเดี๋ยวให้คิมออมเป็นนางแบบวันนี้นะคะคนเดียวเพราะว่าแต่งง่ายสุดเพราะว่าตัวเล็กสุด มันไม่มีอันนี้นะมันไม่มี
ขอบคุณนะครับ คุณปุ้ยที่ให้ของขวัญเด็กน้อยนะครับผม
ของขวัญปีใหม่ไทยค่ะพรุ่งนี้วันสงกรานต์เด็กน้อยจะได้มีเสื้อผ้าสวยๆใส่
ครับผม ครับขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวย
เดี๋ยวไป
อ่า
เดี๋ยวรอดูคิมออมนะ
ครับรอดูคิมออม
นี่ของน้องฟิล์มจะเยอะสุดแต่ว่าไม่รู้จะใส่ได้หรือเปล่านะ
น้องฟิล์มไหนโชว์หน่อยสิลูกมีตัวไหนบ้างเอา
โชว์ทีละอันสิลูกโชว์ทีละอัน
โชว์ทีละชิ้นนะลูก โชว์หน้าสุพรรษาสิ พรรษาดิพี่ฟิล์มได้อะไร สา ไม่สนละคะ
ไม่สนค่ะเพราะว่าหนูข้าว
หนูกินอยู่ค่ะ
ไม่กินแล้วไม่สนหรอก
กินค่ะ
สนอยู่พี่ฟิล์มได้อะไรพี่ฟิล์ม หนูขอดูหน่อย
กางเกงค่ะ
วาย พี่ฟิล์ม
หนู
กางเกงสีขาวเหรอ
ไม่สนค่ะหนูจะกินค่ะ เอาตัวใหม่บ้างลูกเอาตัวใหม่บ้าง
เอาตัวใหม่โชว์สุพรรษาหน่อยเร็ว โชว์สุพรรษาหน่อย
ไอตัวเนี้ยเรียกว่า
สีดำลูกสีดำ
น่าจะเหมาะกับฟิล์มอยู่เสื้อน่ะ แต่ว่าเลือกผ้าบางๆเพราะเป็นบางที่ที่เอามาจากเมืองนอกเนี่ยอย่างพวกเนี่ย3ตัวของเด็กผู้ชายนี่ซื้อจากที่เมืองนอก
สีดำโชว์หน่อยเร็วลายอะไร นี่โชว์สุพรรษาไว้เสื้อสวยจังเลย พี่ฟิล์มใส่ให้ดูหน่อย
เอวลอยด้วยนะ
เอ้ย
พี่ฟิล์มใส่ให้ดูหน่อยพี่ฟิล์มใส่ให้ดูหน่อยเร็ว
ต้องแอบต้องแอบเซ็กซี่
ต้องไปใส่กับคุณแม่เปิ้ลแล้วนะนี่คุณแม่เปิ้ลชอบเอว
พี่ฟิล์มใส่ให้หนูดูหน่อยเร็ว
ชอบเอวลอย
ลอย
มามีเปิ้ลมามีมามี
เอ้ ยไหนมาหาลุงไม้เลยนะนางแบบใหญ่กว่านี้แต่ก็เดี๋ยวเขาก็โตใส่
ไหนมายืนกับพี่ฟิล์มเร็วยืนกับพี่ฟิล์มเร็ว
โอ้ยเป็นลายพิซซ่าเป็นลายแฮมเบอร์เกอร์ด้วย
ยืนกับพี่ฟิล์มยืนกับพี่ฟิล์ม เข้าไปเรียกน้องเข้าไป เอ้ยเสื้อสวยพอดีเลย
โอ้ยพรุ่งนี้ใส่สีชมพูเลยคิมออมวันปีใหม่
พอดีพอดีพี่ฟิล์มลองใส่สิ ใส่ข้างนอกอ่ะใส่ดูหน่อยเนาะ
ต้องไปใส่โชว์กับคุณแม่เปิ้ลนะน่ะเพราะว่าเอวลอยเหมือนกันเลย
ใช่ ใช่
มามิใส่ไปโชว์กับมามิ
โอ้ยพอดีเลยอ่ะของคิมออมอ่ะกะถูกมากเลยอีกเดี๋ยวใส่ได้อีกนิดเดี๋ยวเขาก็โต
วายโอ้โห น่ารัก ทั้งสองคนเลย
นี่แอบเซ็กซี่ด้วย
อ้าว
ต้องใส่กางเกงตัวนี้
ไหนเอวอยู่ไหนเอวอยู่ไหน
น้องฟิล์มหยิบแกงใส่กางเกง
เอวอยู่ไหน
ไม่ใช่อีกตัวหนึ่งสีเทาหยิบมาลูกเนี่ยสีเทา
ฮะ เอวอยู่ไหนเอว
ตัวนั้นอะใช่ต้องใส่คู่กัน
เด็กๆก็ฮือฮาครับได้ชุด
ต้องเป็นแนวฮิปฮอป
ครับฮือฮาครับได้ชุดนะครับ
เพราะว่าไอ้ของเด็กนี่ซื้อที่นี่ตอนซื้อหน้าหนาว มีอะไรอีก สวยเลยของน้องคิมออม
คลิปออมโชว์อีกสิ
หมุนสวยๆลูกให้ FC ดู
หมุนหมุน หมุนตัวหมุนตัว หมุนตัว เอากล่าวขอบคุณพี่ปุ้ยสิ อวยพรสิ
ขอบคุณพี่ปุ้ยนะคะ ที่ซื้อเสื้อมาให้หนูค่ะ ขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
ยิ้มยิ้มแฉ่งสิ ยิ้มแฉ่งหน่อยยิ้มแฉ่ง
โอ้ยแขววองสิ
วาย
ขึ้นในตัว
น่ารัก
ไหนน้องฟิล์มโชว์หมดหรือยังยังเหลืออีกนะของน้องฟิล์มไม่เรียก
โชว์โชว์
ใช่น้องฟิล์มไม่
ไอ้ฝ่ายชายฝ่ายชายมาใส่โชว์นี่ฝ่ายชายเร็ว
ใช่ไปใส่ดูสิเอาไปสามคนเลย
สามใบเถาสิ สามใบเถาใส่หน่อยหุ่นแท่งมอส
ใส่โชว์เลยครับใส่โชว์เร็ว
สามใบเถาใส่สิ
ใส่โชว์เร็ว
สามใบเถาเอาป้าเป็นคน
มาใส่โชว์หน้าสุพรรษาเร็ว
สามใบเถาหนุ่มมาใส่ได้ปะเนาะเนาะ
ใส่โชว์ใส่โชว์ อาจิใส่โชว์เลยครับ โอ้โหมาแล้วครับ โอ้กอดคอไปอีกแล้วโอ้กอดคอไปเลย เดี๋ยวกลัวเขากลัวพวกพี่ปาล์มจะแย่งเหรอ เฮ้ยอย่ามานะ พี่อย่ามานะ พี่ฟิล์มหนูนะเนี่ย ฟูจิมาครับโอ้ถอดเสื้อด้วย
นี่แก๊งสามหนุ่มหลอนบ้านศรีทับไทย นี่โอ้ยเป็นแก๊งเหมือนกันเลย
ได้พี่ฟิล์มเดินหนีแล้ว โอ้ดูก่อนเลย
โอ้ให้พี่ฟิล์มเข้าด้วยให้พี่ฟิล์มเข้าด้วย ให้พี่ฟิล์มเข้าด้วยพรรษา โอ้ โอ้ จะเอาพี่ฟิล์มจะเอาพี่ฟิล์มอ้าวเดี๋ยวสามคนโชว์นี่ครับมาแล้วครับ นี่ ของน้องปาล์มเป็นลายอะไรครับ
พระจันทร์
ดวงอาทิตย์
พระจันทร์
ดวงอาทิตย์ตกน้ำ
พี่ใส่เสื้อนี้พี่อ้วนเหรอ
<laughs> ดวงอาทิตย์ตกน้ำของฟูจิเป็นไออะไรเขาเรียกอะไรนะไก่แห้ง
ไก่แห้ง
เออ <laughs> เอออาจีทำไมมันผอมจังวะจีเอ็งผอมอย่างเงี้ย
เอาเราจะเป็นไข้แขนลดหมดน้ำหนักลดตั้ง3 กิโล
โอ้ เป็นไข้เลยบ่
เป็นว่าไหม
ถ้างั้นพ่อก็ลดไป5 โลวะเนาะ น้องโอม ฟิล์มเข้าไปตรงฟูจิสิเอายืน ตรงฟูจิเด้อ
คิมออมเข้าไปด้วยลูก
คิมออมเข้าไปลูกคิมออมเข้าไปตรงฟูจิตรงฟูจิเออ <coughs> โอ้สุพรรษาก็จะหวง โอ้ดันออกโอ้เขาดันพวกพี่ๆออกจะเอาพี่ฟิล์มคนเดียว โอ้อะไรกันเนี่ย เขาไม่เอาหรอกพี่ฟิล์มนะอุ้ย
ดูดันไหม
โอ้คุกเข่าอ้อน ไม่ให้ไม่ให้หนูไม่ให้ วันนี้ก็ เด็กๆก็ได้รับของขวัญนะครับเป็นเสื้อสวยๆ ถูกใจไหมครับ
ถูกใจครับ
ดังๆครับถูกใจไหมครับ
ถูกใจครับ
อ้าว
มากล่าวขอบคุณพี่ปุ้ยหน่อยเด้อ
อ้าวกล่าวขอบคุณพี่ปุ้ยพร้อมๆกันอยู่ตรงเรียงหน้ากระดาน
นัดกันก่อนจะคุยว่าอะไรดีนัดกันก่อนนัดกันก่อน
เอา สุพรรษาก็ไม่ให้พี่ฟิล์มเข้าใกล้ด้วยเอาทีละคนดีกว่าฟูจิเอาขอบคุณก่อนเลยครับ
ครับ
อวยพรครับ
ปุ้ยมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
เช่นกันค่ะ
น้องปาล์มครับ
ครับขอบคุณมากครับสำหรับเสื้อสวยๆนะครับแล้วก็ขอให้คุณปุ้ยกับคุณ อะไรนะ
ลุงออส
นะครับ ก็มีความสุขมากๆครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
ครับ
ไม่ไข้ไม่ป่วยนะครับ
น้องโอม
ขอบคุณครับพี่ปุ้ยให้พี่ปุ้ยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับผม
ครับน้องฟิล์ม
ก็ขอบคุณพี่ปุ้ยนะคะแล้วก็ลุงออสนะคะที่ ซื้อเสื้อสวยๆให้ใส่นะคะก็ขอให้พี่ปุ้ยนะคะมีแต่ความสุขนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ร่ำๆรวยๆแล้วก็
ครับเอา น้องโอมน้องออมมาตรงนี้อ้าวมาอวยพรก่อนเร็ว
หนูเอามาอีก
หนูเอามาอีกแล้ว
อวยพรอวยพร
นี่ข้างหน้า
<laughs> อ้าวคุณปุ้ยมายืนกับเด็กๆเลยครับ ยืนกับเด็กๆครับผม อ้าวกล่าวอวยพรเลยค่ะ
หนูขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
ครับ <coughs> เอาจัดไปเลยเอาจัดไปเลย
มายืนรวมกันเลย
เอาเลยออม เอาเลย เอาออม
เอาแล้วค่ะ
เอา
เป็นตาฮักปานนี้ให้เคอรี่มาส่งได้บ่ฉันซื้อใส่หนู
เอา
ยี่ห้ออิหยัง ปกติก็เป็นคนเงียบเงียบนั่งพับเพียบคือพาพับไปเป็นสาวสไตล์คุณรักสตรี
ชะชะ
แต่มื้อนี้อดใจบ่อยู่ได้มาเห็นผู้บ่าวรูปหล่อคือคักแท้นอ
ชะ ชะชะ
ติดต่อให้แน่ กลับมาเพจนิ่งสอนปากลงกลางใจเสียจังได้ หอมไว้ก็บ่อยู่ เป็นตาฮัก
อ้าว ชะ
ปานนี้ให้เคอรี่มาส่งได้บ่สั่งซื้อใส่หนอ
ให้เคอรีบมาส่งได้บ่ ไผหนอ
ยี่ห้อเฮีย
ยี่ห้ออีหยัง
อันนี้ลูกคู่ลูกคู่
เป็นตาสั่งเขาให้ผู้สาวหลายหนูกะบอนแล้วเฟซไลน์กัน เฝ้าพันคะแนน
อ้าว
อยากมีแฟนคืออายเว้าแบบบ่อายคนนี้หนูมักขอเอิ้นที่รักได้บ่
ชะชะ
ใจมันเป็นบ่ตื่นจังหวะยามสบตากับอายคนรอคนนี้หนูขอ
เอาเต้นเร็ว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 
คนนี้หนูมัก อยากได้อยากได้
โอ้โหปรบมือค่ะ
สุดๆครับผ ม เดี๋ยวเรามากล่าวขอบคุณพี่ปุ้ยพร้อมกันครับขอบคุณครับดังๆเอา1 2 3
ขอบคุณค่ะ
ครับขอให้คุณปุ้ยและคุณลาอุนโชคดีครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับที่
ขอให้ FC ช่องพาย SRITHAPTHAI แล้วก็พายทองเงินแล้วก็พายสักปลายกวยอาเจียงก็ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยนะคะอวยพรก่อนวันปีใหม่ไทยพรุ่งนี้นะคะร่ำร่ำรวยรวยทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe เนาะ ในช่อง
Family SRITHAPTHAI
Let's go.